ผมได้ กลับจากต่างประเทศมา มอบตัว เพื่อสู้คดีที่เหลืออยู่สองคดีนะครับ เป็นคดีอาวุธทั้งสองคดี ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งคดี และที่ศาลอาญากรุงเทพอีกหนึ่งคดี ก่อนหน้าที่จะมาวันนี้เนี่ยผมได้ประสานกับทนายความ คือคุณโชคชัยอ่างแก้วซึ่งอยู่ตรงนี้ครับอยู่ติดกันเนี่ย คุณโชคชัยก็ได้กรุณาประสานกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ทำให้การทำงานวันนี้เนี่ยราบรื่น และสิ่งที่ผมชื่นชมและประทับใจกับเจ้าหน้าที่มากก็คือ เดี๋ยวนี้การอธิบายขั้นตอนต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างครบถ้วนทำให้เรารู้สิทธิ์ของเรา ทำให้เราสามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างมั่นใจนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า พวกเราจะคุ้นเคยกันแล้วแต่สำหรับผมถือว่าเป็นเป็นการพัฒนา ที่ดีขึ้นมากนะครับ ก็ทำให้มีความมั่นใจว่าจะสู้คดีได้ ส่วนผลจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม ส่วนเรื่องของแนวคิดอื่นๆนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกแต่เพียงว่า ผมออกจากประเทศไทยไปในปีห้าสอง แล้วกลับมาในปีนี้หกเจ็ดก็สิบห้าปีเต็มนะครับ รู้สึก รู้สึกว่า เสียดายเวลาที่จะได้รับใช้ประเทศชาติ ไปเยอะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเลยตั้งใจว่า อะไรที่ทำได้ควรจะทำ การเมืองก็เป็นวิถีทางหนึ่ง การทำงานทางด้านการต่างประเทศ ในบทบาทต่างๆผมก็จะรับทำต่อไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ง่ายๆครับว่าเมื่อพ้นจากเรื่องคดีแล้ว ก็จะขอทำตัวให้มีประโยชน์ต่อชาติในเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตผมคิดว่าผมจะเสนอตัวเป็น คนที่ช่วยเหลือ สำหรับคนที่อยากจะกลับมา และสามารถจะกลับมาได้เพราะเรื่องคดีความ อย่างยกตัวอย่างเช่น ท่านอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นต้นนะครับ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าเลือกที่รักมักที่ชังตามตำแหน่งหน้าที่ไม่ใช่นะแต่ดูตามคดีแต่ละท่าน ถ้าคดีจัดการได้ง่ายเราก็มองไปตรงนั้นก่อน